เหงา วันที่เจ้าเดินจากไป ไผ น้อที่เคยสัญญา จะหัก หักกันตราบชั่วดินฟ้า แล้วเจ้าก็ลืมสัญญาที่เคยให้ไป สวัสดีครับกับผมต้นตระกูลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องราวของการฝึกการร้องเพลงให้เพราะ คุณเองทำได้นะ ลองฝึกไปด้วยกันครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของการร้องเพลงเพี้ยน ถ้าเป็นภาษาในการร้องเพลงก็เรียกว่าฟลิปนะครับ ฟลิปหรือว่าการร้องเพลงที่ลักษณะการฟังของเราเนี่ย ฟังโน้ตนั้นนะไม่ตรง นะครับ คือยึดติดแค่โน้ตที่เราได้ยินหรือได้ยินไม่ตรงกับโน้ตที่เราได้ยิน หลายสาเหตุครับบางคนก็เป็นพันธุกรรมนะครับที่ทางสมองที่ส่วน ในการฟังเนี่ย ก็คืออะมิวเซียนะครับส่วนสมองเนี่ย มีการทำให้การฟังเสียงนั้นไม่ตรงกับโน้ต อีกส่วนนึงก็คือ ระดับน้ำในหูไม่เท่ากัน ระดับน้ำในหูไม่เท่ากันมีส่วนครับที่ทำให้การร้องเพลงนั้นไม่ตรงโน้ต นะครับ หูอื้อ ฟังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็การตะโกน ตะโกนแล้วหูจะปิด พอตะโกนหูปิดฟังโน้ตไม่ตรงละ แล้วก็อีกประเด็นก็คือ ฟังเสียงดนตรีนั้น ไม่ถนัดไม่ได้ยินนะครับก็เลยทำให้การร้องเพลงนั้นไม่ตรงกับโน้ต วิธีการร้องเพลงอ่าสาเหตุที่ร้องไม่ตรงกับโน้ตเห็นแล้วนะครับ คราวนี้ไม่ตรงแบบไหนบ้างก็ไม่ตรงแบบหนึ่ง pitch หรือว่าระดับของเสียง ต่ำกว่าเสียงติด flat แต่ถ้าสูงกว่าติด sharp ครับเช่นอ่าสมมติว่า นี่ต่ำกว่า อ่าถ้าเล่นผมเล่น A นะฮะลองดู A เสียงนี้นะครับ ลาแต่ถ้าเราร้องเสียงนี้ ลา ถ้าผมเล่น A แล้ว ร้องเสียงเมื่อกี้ฮะ ลา คนละเสียงใช่ไหมครับ นี่คือติดแฟลตครับ ลาลาถ้าสูงกว่า ลา ลา ลาเห็นไหมครับ ไม่ตรงโน้ต เพี้ยน ฟลิปทั้งสองแบบนะครับ วิธีการฝึกฝึกง่ายๆครับ ฝึกโดยการฝึกแบบ ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำก็คือการฝึกซ้อมบ่อยๆนั่นเองนะครับก็คือ ฟังเยอะๆฟังแล้วก็ทำเสียงตามนะครับอย่างเช่นใช้คำว่าลานี่แหละครับ แอล เอ นะ ลา ลา ได้ยินเสียงนี้ใช่ไหม ลา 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 คราวนี้ไม่มีเสียงนะ เสียงอยู่ในหัวละ ลา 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 ตรงไหมครับ ฝึก ฟังเยอะๆนะครับในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของ การร้องเพลงผิดคีย์หรือว่าร้องเพี้ยน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกับผมต้นตระกูลไทยอีกครั้งนะครับผมจะนำเคล็ดลับดีๆในการฝึกการร้องเพลงเนี่ย มาเล่าสู่กันฟัง มาแชร์ประสบการณ์เพื่อที่จะให้ ทุกๆท่านที่ชอบในการร้องเพลงเนี่ย ได้นำไป ปรับตัวเองนะครับไปทบทวนสำหรับใครที่เก่งแล้ว ก็ถือว่ากลับมาทบทวนด้วยกันส่วนใครที่ไม่รู้ก็มาเรียนรู้มาฝึกฝนด้วยกันนะครับ มีปัญหาในการใช้เสียง ส่งข้อความเข้ามาครับ